สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ วันนี้ Honda CTX 700 เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องข้าง shad ตัว SH36 นะครับ ฝาด้านบนจะเป็นฝาลาย Kevlar คาร์บอนเป็นพลาสติกนะ กล่องตัวนี้สามารถใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มๆเลยนะครับ ขนาดความจุ 36 ลิตร ตัวล็อกเขาเรียกว่า rack 3P นะครับ rack ตรงรุ่นของทาง CTX เลย พอดีอันนี้เดี๋ยวจะใส่ rack ท้ายด้วยแต่ของกำลัง pre-order ไปอยู่นะ เดี๋ยวไว้ติด 3 ใบแล้วจะมารีวิวให้ชมอีกทีนึงนะครับสำหรับ Honda CTX rack อยู่ในไทยมันน้อยนะครับ มันต้อง pre-order นะ ตัวนี้ก็จะมีบูชไว้จับด้านใน ส่วนจุดนี้มันต้องรื้อ fairing มายึดเหล็กตัวนี้ก่อนนะครับ จุดเนี้ยสามารถใส่กับมือจับเดิมของตัวรถได้นะครับเขาจะมีน็อตตัวยาวกว่าบูชมาให้ แต่อันนี้ลูกค้าจะติด rack ท้ายด้วยก็เลยไม่ได้ติดตั้ง ไม่ได้เอามือจับมานะครับ ระบบของกล่อง shad 36 จะเป็นเปิดออกมาแบบด้านข้างนะ มันจะมีขอบยางกันน้ำรอบใบให้อยู่แล้วน้ำไม่เข้าแน่นอนครับ ลุยน้ำลุยฝนได้สบายเลย ใส่หมวกได้ประมาณ1ใบเต็มๆเลยนะ ลอง test มาแล้ว ก็ใหญ่โตมโหฬารดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น reflect สะท้อนแสงด้านหลังนะ พอมีรถขับตามหลังมันก็จะสะท้อนแสงหน่อย ตัวล็อกนี้ใช้สามารถเปลี่ยนดอกกุญแจได้ตั้งแต่แชร์48 ขึ้นไปนะครับ มันเป็นดอกกุญแจสีดำแบบตัวใหญ่แล้วนะ เหมือนตัวนี้จะมาเป็นแบบรุ่นใหม่แล้ว เมื่อก่อนมันยังเป็นดอกกุญแจแบบสีแดงอยู่ ระบบล็อกแข็งแรงแน่นหนาแน่นอน พาชมรอบๆกันครับ rack ระบบล็อกแบบ 3P นะ ตัวนี้จะเป็นชุด rack ตรงรุ่นเลย ต้องถอด fairing มายึดเหล็กด้านในด้วยนะครับ สองจุดนี้ใส่กับมือจับเดิมได้ ใส่กับ rack ท้ายของเดิมสวนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ของเดิมทรงศูนย์ เดี๋ยวดูจากมุมด้านหน้ารถไกลๆหน่อยว่าเป็นไง ก็เกินจากตัวรถมานิดนึงอยู่นะครับ วัดแล้วมันอยู่ประมาณเมตรกว่าๆซ้ายขวา ถ้าใส่3ใบน่าจะสวยเลย เดี๋ยวรอของมาจากสเปน เดี๋ยวลูกค้าจะมาติดไม่48ก็58นะครับ ไว้จะมารีวิวให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะ นี่สนใจก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ ลูกค้ามาไกลจากชลบุรีเลยนะครับผม